สวัสดีค่ะวันนี้ Raat ผักหลังห้องชวนกันปลูกนะคะ วันนี้ Raat ก็จะพาเพื่อนๆมาย้ายกระถางแบบนี้นะคะ อันนี้คือ เราต้นพริกของเรานะคะ อันนี้เนาะ Raat อยู่ริมระเบียงนะคะ Raat จะย้ายกระถาง8นิ้วแบบนี้นะคะ เอาไว้มาใส่กระถางใหญ่นี้นะคะ จะไว้ใส่กระถางใหญ่นี้นะคะ อันนี้จะเป็นต้นพริกของเรานะคะ เนี่ยค่ะกำลังออกดอกนะคะ ซึ่งต้นพริกนี้อยู่กับเรา1ปีแล้วนะคะ เป็นพริกไทยจินดาเนาะ ก็เขายังไม่มีผลให้เราได้เก็บนะคะ แต่เขาจะติดดอกติดผลเล็กๆ แล้วเขาก็ ไม่มีผลให้เราเก็บนะคะ วันนี้ วันว่างของ Raat อยากเข้าสวนเนาะ ก็จะเป็นบรรยากาศสดๆที่ริมระเบียงผักหลังห้อง ซึ่งเราก็ทำพื้นเลอะไปหมดแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราทำเสร็จเราก็จะขัดพื้นประจำเดือนของเรา1ครั้งนะคะ ต่อเดือน เพราะว่าพื้นเราปลูก ผักก็จะมีดินมีอะไรเลอะเนาะ ก็ วันนี้เลยพาเพื่อนๆมาย้ายกระถาง ซึ่งเขาก็ นานแล้วเนาะ แล้วเขาก็ กรอบแตกแล้วนะคะ กระถางเขาก็จะมีอายุการใช้งานนะคะ เราก็จะเอาลวดพอดีถ้าเราอยู่ริมระเบียงอย่างนี้ เราก็ต้องเอาลวดหัก เราต้องเอาลวดยึดไว้นะคะ นี่ก็จะแกะลวดออกก่อนเนาะ ก็เป็นบรรยากาศสดๆที่เข้าสวนผักกะ Raat นะคะ ส่วนพวกนี้บางทีนี่อันนี้จะเป็นกะเพราที่เขาเกิดนะคะ เขาเกิดตามธรรมชาติเนาะ เพราะว่า กระถางริมระเบียงจะมีต้นกะเพรา เดี๋ยววันนี้เราก็จะย้ายต้นกะเพราปลูกในกระถาง ไปด้วยเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ต้นกล้ากะเพราเห็นไหมคะ นี่ <laughs> ก็ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาทำไปตั้งแต่ไปเป็นคลิปเลยเนาะ ก็ เราอยู่ได้นานนะคะ เพราะเราต้องตัดแต่งกิ่งเขาแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้พริกเราก็สามารถตัด กิ่งที่เขาแก่แล้วเขาก็จะได้แตกกิ่งใหม่ แล้วก็ติดผลติดดอกให้เราแบบนี้นะคะ อันนี้พริกน่าจะอายุประมาณ1ปีกว่าแล้วนะคะ กะเพราเราจะเยอะมากเราไม่รู้พอดี เราก็จะอยากจะปลูกนะคะ เราก็จะปลูกไว้ทุกอย่าง <laughs> ทั้งที่ มันก็เยอะแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราไม่ย้ายเราก็จะเอาดินจากกระถางอื่นเนาะที่บำรุงเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ถ้าเราไม่ย้ายเขานะคะ พริกเขาก็จะไม่ค่อยติดผลติดอะไรให้เรานะคะ แต่พริก กระถางนี้น่าจะอันนั้นไปแล้วนะคะ รากเขาก็จะเดินเยอะ ถ้าดินเขาไม่ดีมันจะเหม็นนะคะ โอเคอันนี้ไม่เหม็นค่ะเพราะว่าถ้ามันเปียกน้ำอะไรเงี้ยเราก็ต้องเช็คเนาะ เนี่ยค่ะเราก็จะต้อง ดันจากข้างล่างนะคะ ข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะเพราะรากเขาจะเดิน รากก็เดินมากเดี๋ยวเพื่อนดูรากกันนะคะ นี่ เนี่ยค่ะรากเขาก็จะออกมาให้เยอะแบบนี้นะคะ เหมือนต้นพริกหวานที่เรารื้อไปเนาะ เดี๋ยวดันเขาออกก่อนนะคะ ดันเขาออกแบบง่ายๆนะคะเพื่อนๆเพราะว่ารากเขาเกาะกันเป็นกลุ่มก้อนเนาะ เป็นการย้ายกระถางที่ง่ายมากนะคะแป๊บเดียวเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ รากเขาจะเดินเยอะมากนะคะเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้แล้วเราก็จะเปลี่ยนเอาลงไปเลยนะคะเพราะเราเตรียมดินไว้ค่ะ เราเตรียมข้างล่างแล้วเนาะซึ่งตอนแรกเขาจะมีพวก เศษไม้เศษอะไรนะคะเหลืออยู่เดี๋ยวเราก็จะต้องเอาออกนิดนึงเพราะเดี๋ยว เขาใช้พื้นที่เยอะ นี่ ก็จะเอาลงแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ค่อย ใช้พวกเศษ ผลไม้เศษผักที่เราเตรียมไว้นะคะ ไว้ข้างล่างให้เขาเป็นอาหารเนาะ อันนี้คือรัฐก็เพิ่งเปลี่ยนกระถางเหมือนกันนะคะอยู่ปีหนึ่งแล้วเราก็ไม่ได้เปลี่ยนเนาะ เขาก็จะได้ หากินแล้วเราก็ค่อยบำรุงแล้ว เราก็รอลุ้นว่าต้นนี้เขาจะให้ผลเรา ไหมนะคะ เราก็จะใช้ดิน เติมลงไปเลยนะคะดินนี้ก็จะมีไส้เดือนมูลไส้เดือนเรียบร้อยนะคะเพราะเป็นกระถาง ที่อยู่ตรงเปลี่ยนต้นพริกหวานนะคะ เราไม่ต้องกดไปมากนะคะเพราะเดี๋ยวเขาจะแน่นแล้วเขาไม่มีอากาศเนาะนี่ เราก็ไม่ต้องใส่เต็มนะคะเราก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้คือเปลี่ยนกระถางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การเปลี่ยนกระถาง ผักแบบง่ายๆนะคะฉบับหลังห้องอุ้ยอันนี้ก็จะมีแมงนกเห็นไหมคะเนี่ยค่ะเล็กๆก็ พาเปลี่ยนกระถางแบบง่ายๆฉบับหลังห้องนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ลองเปลี่ยน แบบนี้ที่เหลือเดี๋ยวเราก็ใส่แบบนี้ที่เขาตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวเราก็จะใส่ ดินแล้วเราก็จะปลูกกะเพราต้นนี้นะคะแล้วเราก็จะแขวนเนาะเนี่ยเราก็จะปลูกกะเพราต้นนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะแขวนนะคะ พลาสติกที่เขากรอบแบบนี้เราก็สามารถหักแล้วเอามาทำเป็นฐานกันรั่วตรงนี้ได้นะคะเพราะว่าเขาจะเปิดมันจะแรงเนาะเราก็สามารถ เอามากันได้นะคะ มีพวกเศษกล้วยเศษอะไรเพื่อนๆก็เอามาลองได้นะคะ กล้วยยิ่งดีเพราะว่ากล้วยสุกหรืออะไรอย่างนี้ก็จะเป็นอาหารของเขานะคะ อาหารของ พืชผักได้เนาะ แต่ดินเราเหมือนดินเรา ไม่พอนะคะ อันนี้ก็เสร็จสิ้นกระบวนการที่เรา ย้ายต้นกล้าแล้วนะคะเปลี่ยนกระถางเนาะเปลี่ยนกระถางย้ายต้นกล้าแล้วรัฐก็จะพาเพื่อนๆรดน้ำนะคะ นี่ค่ะการเปลี่ยนกระถางย้ายต้นกล้าแล้วก็จะเสร็จแล้วนะคะเห็นไหมคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะเปลี่ยนกระถางแบบง่ายๆนะคะ นะคะ จะเปลี่ยนกระถางแบบง่ายๆนะคะ ก็แล้วเราก็รดน้ำนะคะ นี่ ใครที่มีพื้นที่แคบจำกัดลองดูคลิปได้เลยนะคะและเป็นการพาปลูกผักที่ริมระเบียงผักหลังห้องของเราแบบ ฉบับหลังห้องที่พื้นที่แคบๆนะคะก็ปลูกได้ติดดอกออกผลนะคะ ก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะรัฐก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ Thank you for watching my video. Have a nice day for my little garden นะคะ in my apartment นะคะ ก็ see you again next video. Have a nice day. Bye bye. Enjoy with my garden นะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ